สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ สำหรับคลิปนี้เพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับก็เป็นเรื่องราวหลังเกมเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์แล้วก็ข่าวซื้อขายนักเตะ ที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับข่าวก็สิบต่างๆนะครับก็เอามาอัปเดตกันมาสรุปกันนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับโอเล่ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับภาพรวมเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์อย่างไรนะฮะ โอเล่บอกว่าเรารู้ครับว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ยฟอร์มของเราไม่ดีที่สุดสักเท่าไหร่สำหรับพวกเรานะครับเพราะว่าหลังจากที่นำ 1-0 นะครับแล้วก็โดนตีเสมอเร็วเราก็ทำอะไรแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับเพราะฉะนั้นครึ่งหลังเนี่ยเราต้องมีการแก้ไขซึ่ง เราได้เห็นอยู่นะครับว่าเรามีความเฉียบคมมากขึ้น วิ่งกันมากขึ้น ขยันที่จะไล่บอลมากขึ้นส่วนการผ่านบอลการจบสกอร์ก็เริ่มดีขึ้นนะครับครึ่งหลังเนี่ยเหมือนกับหนังคนละม้วนครับครึ่งหลังเล่นดีรวดเดียวเลยนะครับเหมือนกับโดนไดเป่าผมจากโอเล่ด้วยนะครับ แล้วก็ภาพรวมนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือถึงแม้ว่าเราจะตุนสกอร์ไว้นะครับชนะ 6-2 แบบขาดลอยก็จริงแต่ทางโอเล่บอกว่าเกมมันยังไม่จบนะฮะมันเหลืออีกเลกหนึ่งนะครับแล้วก็เราเนี่ยยังไม่ได้ชิงแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งประมาทนะครับเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆแล้วแต่ว่าอย่าประมาทครับมันเหลืออีกเกมหนึ่งนะงานยังไม่เสร็จและนั่นคือสิ่งที่โอเล่เน้นย้ำนะฮะก็ตามหัวข้อครับงานมันยังไม่จบงานมันยังไม่เสร็จนะครับมันเหลืออีกเลขหนึ่งนะครับอย่าประมาทดีกว่านะครับนั่นคือสิ่งที่โอเล่ให้สัมภาษณ์มานะครับ แถมทั้งอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่มีการเรียกร้องกันก็คือเรื่องของเอดินสันคาวานี่ที่หลังจากจบเกมเนี่ยแฟนบอลก็มีการเรียกร้องว่าให้เอดินสันคาวานี่เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปหรือว่าให้ทางสโมสรเนี่ยรั้งตัวเอาไว้ให้ได้นะครับซึ่งโอเล่ให้สัมภาษณ์แบบเดิมครับก็คือเขาเนี่ยบอกไปแล้วนะครับว่าเขาต้องการให้คาวานี่อยู่กับทีมต่อไปซึ่งคาวานี่เองก็รับทราบนะครับว่าทางสโมสรทางทีมงานรวมทั้งตัวของเขาเองเนี่ยก็คือโอเล่เนี่ยรู้สึกอย่างไรนะครับก็คือแบบอยากให้อยู่กับทีมต่อไปนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายก็อยู่ทางนักเตะนะครับว่านักเตะจะตัดสินใจอย่างไรซึ่งผลงานในเกมพบกับโรม่าเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับเขาเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าวิ่งทำช่องทำทางจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมแต่น่าเสียดายครับที่เขามีโอกาสแต่ว่าพลาดไปประมาณ 2-3 ครั้งประมาณนั้นครับซึ่งถ้าเกิดเอาส่วนที่พลาดเนี่ยมายิงสกอร์ได้เขาก็น่าจะกดได้ประมาณ 2-3 ประตูนะฮะนั่นคือบทสัมภาษณ์ของทาง โอเลกุน่าโซชาที่มีการพูดถึงเอดิสันคาวานี่ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าอยากให้คาวานี่อยู่กับทีมต่อไปนะครับไม่อยากให้ลาทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนะ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของทางพอสโคนะครับพอสโคเนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับการจัดทัพของโอเล่นะครับ ซึ่ง เขาวิเคราะห์ทั้งเรื่องของการจัด 11 ตัวจริง แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงในช่วงครึ่งหลังด้วย พอสโคเนี่ยเขาก็มองนะครับว่า บางทีเนี่ยตัวจริงก็อาจจะไม่เหมาะสมทำนองนั้นนะครับกองกลางอาจจะไม่ work ในการจัดแบบนี้นะฮะหรือว่าแรดฟอร์ดที่ไปยืนริมเส้นฝั่งขวาก็ ดูจะไม่ work สักเท่าไหร่ควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์การจัดทัพของโอเล่นั่นแหละทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังนะครับพอหลังจากจบเกมครับโอเล่ก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งโอเล่เนี่ยให้สัมภาษณ์ยาวมากแต่ว่าผมจะสรุปให้ฟังแบบง่ายๆนะครับโอเล่ได้บอกแบบสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงว่าก็มันพูดมันง่ายนะครับคุณทำงานแบบนั้นเนี่ยมันง่ายวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันง่ายครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเอาตรงๆเนี่ยถ้าเกิดเรามาวิเคราะห์มาพูดเนี่ยมันก็พูดได้แหละครับว่าใครควรที่จะลงเล่นหรือใครไม่ควรที่จะลงเล่นคือมุมมองของแต่ละผู้จัดการทีมเขาก็อาจจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับพอสโคอาจจะมองว่าให้รีบเปลี่ยนแปลงแต่ว่าโอเล่มองว่าทีมชุดเนี้ยมันยังไปต่อได้ในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ให้โอกาสนะครับผลที่ออกมาก็คือโอเล่เขาก็พิสูจน์แหละว่า ทีมชุดเดิมจากครึ่งแรกเนี่ยก็มีเรื่องของการใช้ชุดเดิมลงเล่นในช่วงครึ่งหลังมันก็ทำให้ดีเหมือนกันมีการแก้ตัวให้โอกาสแก้ตัวศรัทธาในตัวนักเตะนะครับชุดตัวจริงนะฮะโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมันนะครับแล้วก็ทำได้ดี นะครับสามารถกลับมาได้นะฮะ แล้วก็เรื่องราวต่อมานะครับเรื่องราวของบรูโน่นะครับบรูโน่เนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมเจ้าตัวเนี่ยก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีส่วนร่วมกับการทำประตูได้ด้วยแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับเจ้าตัวบอกว่าเราเนี่ยเริ่มต้นครึ่งแรกได้ดีนะครับจากนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับพอกลางๆของครึ่งแรกเนี่ยเราก็มาเสียประตูแล้วก็ มีการโดนนำนะฮะแต่เราเนี่ยยังคงรักษาสมาธิแล้วก็ใจเย็นอยู่นะครับ จากนั้นในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดนะครับก็คือทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมแฮปปี้มากๆกับการที่ อยู่กับ Manchester United นะครับผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยนะครับแล้วก็ศรัทธาในทีมนี้ต่อไปนะครับ นั่นคือสิ่งที่บรูโน่ให้สัมภาษณ์นะครับแถมทั้งนักเตะอีกหนึ่งคนอย่างปอล ป็อกบานะครับป็อกบาเนี่ยก็มีการพูดถึง เรื่องของยูโรปาลีกนะครับที่ถึงแม้ว่าเราจะเอาชนะได้ 6-2 ก็จริงแต่ป็อกบาบอกว่าเกมมันยังไม่จบครับมันยังเป็นแค่นัดแรกยังมีอีกนัดหนึ่งให้เราต้องลุ้นกันให้ทำการแข่งขันกันนะครับนอกจากนี้ทางป็อกบาเนี่ยก็ได้มีการบ่นในเรื่องของจุดโทษด้วยนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยไปกางแขนนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่โชคร้ายมากๆนะครับที่ต้องมาเสียจุดโทษนะครับ โอเคครับนี่คือสิ่งที่ป็อกบาให้สัมภาษณ์มาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของเปาโล ฟอนเซกาครับผู้จัดการทีมของทางโรม่าก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับก็รู้สึกอาการแบบงงมากๆนะครับที่ผลงานครึ่งแรกของลูกทีมเนี่ยมันแตกต่างจากครึ่งหลังครับครึ่งแรกเนี่ยยังพอสู้แมนยูได้นะครับแต่พอมาครึ่งหลังเนี่ยโดนรวดเดียวนะครับแล้วก็ ผิดหวังมากๆเกี่ยวกับฟอร์มครึ่งหลังของลูกทีมนะครับส่งผลให้แมนยูเนี่ยก็เก็บชัยไป 6-2 ด้วยกันนะครับ เรื่องราวต่อมานะครับ เรื่องราวต่อมาก็เป็นนักเตะของโรม่าอีกหนึ่งคนอย่างโรเลนโซเปเลเกนีนะครับโรเลนโซเปเลเกนีก็ยืนยันครับว่าทีมเนี่ยยังไม่แพ้แบบเต็มรูปแบบครับเพราะว่ามันเหลือนัดที่2ที่จะต้องเตะในบ้านของโรม่านะครับเป็นเลข2นะครับแล้วก็นัดที่2เนี่ยพวกเขาจะจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับนะ แล้วก็อดีตนักเตะของแมนยูอย่างคริสมอลลิงนะครับคริสมอลลิงก็รู้สึกผิดหวังครับเกี่ยวกับผลงานของนักเตะโรม่าในช่วงครึ่งหลังนะฮะที่โดนถลุงอยู่ฝ่ายเดียวนะครับครึ่งแรกก็อย่างที่ว่ากันไปครับว่ายังพอสู้ได้แต่ว่าพอครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหไปไม่เป็นเลยนะฮะโดนแมนยูแพ็คใส่อย่างหนักนะครับแล้วก็รัวแบบต่อเนื่องนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวหลังเกมนะครับเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของโอเลกุนนาโซชานะครับสำหรับโอเลกุนนาโซชาเนี่ยนะครับได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับเมื่อประชากรในเมืองของคริสเตียนซุนซึ่งถือว่าเป็นบ้านเกิดของโอเล่เนี่ยได้มีการสร้างรูปปั้นให้กับเจ้าตัวนะครับจากการเปิดเผยของทีเดนคราฟนะฮะซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะครับรูปปั้นก็ตามนี้นะฮะมีการทำรูปปั้น เป็นเกียรติให้เลยนะครับนะและประเด็นต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับตามรายงานล่าสุดจาก MEN นะครับเขาบอกว่าตอนนี้ Manchester United เนี่ยมีลุ้นที่จะได้มาร์ซิยาลเนี่ยคืนสนามก่อนที่จะจบซีซั่นนะครับเพราะว่าจากการที่นักข่าวเห็นล่าสุดนี่ก็คือมาร์ซิยาลเนี่ยสามารถเดินได้ตามปกติละโดยที่ไม่ต้องใส่เครื่องช่วยที่จะพยุงเข่าหรือว่า เครื่องที่มันช่วยแบบในการเดินนะครับนะเวลานักเตะได้รับบาดเจ็บนะครับไม่ต้องใช้เครื่องแบบนั้นช่วยแล้วนะครับเดินเองได้ตามปกติแล้วก็เท่ากับว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่มาร์ซิยาลน่าจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะทัน นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะกลับมาได้ก็จริงแบบไม่ต้องใช้เครื่องช่วยเนี่ยแต่ก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูสภาพร่างกายความฟิตอีกต่างๆนานามันก็อีกหลายสัปดาห์ซึ่ง บางทีอาจจะกลับมาได้ในช่วงเกมสุดท้ายก็ได้แต่ว่าผมว่าอย่าฝืนเลยดีกว่าก็รอไปในช่วงซีซั่นหน้าเลยจะดีกว่านะครับก็ให้มันพร้อมสักทีเดียวไปเลยนะครับแบบ 100% ไปนะครับฝืนมาก็เจ็บอีกนะครับลงเร็วเกินก็เจ็บอีกนะครับมันยังไม่มีความพร้อมนะฮะ ส่วนเรื่องราวของเสื้อใหม่นะครับที่มีการหลุดกันออกมานะครับก็ตอนนี้นะครับมีแฟนบอลเนี่ยนะฮะก็ได้มีการไปแคปมานะครับซึ่งมันเป็นเสื้อเหย้านะครับที่มีการเปิดเผยกันออกมาเป็นคอนเซปต์อะไรต่างๆนั่นแหละนะครับมันเป็นเสื้อหลุดนะครับมันก็เหมือนกับในโลกโซเชียลใน Twitter ในอะไรเขาแชร์กันออกมาก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็รอติดตามกันดูนะครับในเรื่องของเสื้อใหม่นะครับ ที่เป็นคอลเลกชันนะครับครบ3สีก็ประมาณนี้แหละนะครับที่ออกมานะ แล้วก็ เรื่องราวอื่นๆนะครับเรื่องราวอื่นๆก็เป็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับมีอะไรน่าสนใจทิ้งท้ายกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมาจากพาเมรี่นะครับซึ่งเป็นนักข่าวของ beIN Sport แล้วก็เป็นอดีตนักข่าวของ Gazzetta dello Sport สื่อในอิตาลีนะครับเล่นข่าว gossip กันออกมาว่า ตอนนี้จอร์จเมนเดสเอเย่นของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยได้มีการติดต่อไปยังเรอัล มาดริด เปแอสเชแล้วก็ Manchester United แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับแชมป์ในลีกกับทางยูเว่เนี่ยก็โอเคอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้นะฮะเขา happy ดีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังผิดพลาดอยู่ก็คือในส่วนของทาง UCL นะครับที่โรนัลโดยังไม่ได้กับทางยูเวนตุสนะฮะก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกผิดหวังนะครับก็อาจจะทำให้กรณีนี้อาจจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เจ้าตัวย้ายออกจากทีมก็ได้ นะครับซึ่งล่าสุดเราก็ทราบกันดีว่าเรอัล มาดริดปฏิเสธชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น PSG เนี่ยก็อาจจะ ให้ความสนใจเป็นตัวเต็งระดับต้นๆร่วมกับ Manchester United นะครับในเรื่องของการย้ายทีมนะฮะ ส่วนเรื่องราวของจาดอนซานโชนะครับตามรายงานจากเว็บไซต์ 90 มิลนะฮะก็ได้มีการรายงานกันออกมาว่า Manchester United ยังคงให้ความสนใจจาดอนซานโชอยู่นะครับแม้ว่าในช่วงหลังเนี่ยข่าวมันจะเงียบไปมากขึ้นก็ตามนะครับซึ่งแมนยูยังคงเฝ้าติดตามนะครับไม่ได้แบบว่าลดให้ความสนใจนะหลังๆเนี่ยข่าวแมนยูเนี่ยมันจะหนักไปที่ในส่วนของทางกองหน้าแล้วก็เซนเตอร์ซะมากกว่านะครับจะเห็นได้ว่า หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีข่าวกับพวกฮาแลนด์พวกเคนพวกบรรดากองหน้าหลายๆทีมนะครับแล้วก็รวมทั้งเซนเตอร์เนี่ยจะมีข่าวกับพวกแบบจูกุนเด้บาลตอเรสซึ่งตัวริมเส้นฝั่งขวาอย่างเจดอนซานโชเนี่ย ข่าวมีอยู่ครับแต่ว่า น้อยมากนะครับนะที่ผ่านมาหลายเดือนนะเพราะฉะนั้นก็เป็นการย้ำแล้วกันว่า ข่าวมันเงียบไปไม่ใช่ว่าแมนยูไม่ให้ความสนใจนะยังคงให้ความสนใจอยู่นะครับนี่คือข่าว gossip ที่เล่นกันออกมาจาก 90 มิลนะครับ ส่วนเรื่องราวของดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับมีการรายงานจากโรมานิวนะครับสื่อสายตรงของโรม่านะครับได้มีการเล่นข่าวออกมาว่าแมนยูเนี่ยพยายามที่จะเซ็นสัญญาซานิโอโรโดยการยื่นดอนนี่ฟันเดอร์เบคเนี่ยเข้าไปเป็นเหยื่อล่อนะครับหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยทางโรม่าก็บอกปัดไปนะครับโดยเจ้าของทีมแล้วก็ผู้อำนวยการทั่วไปของทางโรม่าไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับดีลนี้ฮะก็คือการสลับดีลระหว่างซานิโอโรกับดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับเพราะว่าเขามองว่าซานิโอโรไม่ได้มีไว้ขายนะครับแต่ทางโรม่า ก็สนใจที่จะเซ็นสัญญา ดอนนี่ฟันเดอร์เบคเช่นเดียวกันอาจจะเป็นการเซ็นแบบ ไม่ต้องการแลกเปลี่ยนนักเตะคนใดคนหนึ่งเลยนะครับคือเอาเงินไปแลกนะครับพูดกันง่ายๆซื้อแบบสดๆดีกว่าแบบนั้นนะโรม่าจะเอาแต่ตอนนี้มันติดในเรื่องของค่าตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยนะครับที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบคอาจจะ รับค่าเหนื่อยสูงไปหน่อยค่าเรื่องของค่าตัวสูงไปหน่อยนะครับ ซึ่งนอกจากนี้เขาบอกว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่แมนยูจะเอาดอนนี่ฟันเดอร์เบคเนี่ยไปสลับเปลี่ยนดีลกับดีลอื่นๆนะครับอย่างเช่นในส่วนของนักเตะของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์หรือว่าจาดอนซานโช ที่มีราคาค่าตัวสูงนะครับแล้วก็แมนยูอาจจะเอาดอนนี่ฟานเดอเบกเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอ แล้วก็บวกกับเงินก็ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นข่าว gossip กันออกมาจากโรมานิวนะครับสื่อสายตรงของทางโรม่านะฮะ สำหรับเรื่องราวของพัสสันดาก้าครับกองหน้าที่ว่ากันว่าเป็นนิวซาเบลเอโต้นะครับซึ่งตอนนี้ได้รับความสนใจจากแมนยูแล้วก็ Liverpool รวมทั้งอาร์เซนอล มันมีข่าวมาก่อนหน้านั้นไม่กี่วันก่อนนะครับว่า3ทีมเนี่ยเตรียมที่จะเปิดศึกกันแล้วก็ มีการยื่นข้อเสนอกันไปประมาณ17จนถึง20ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้นักเตะรายนี้ผลงานดีนะครับนะลงสนามแล้วก็ยิงกระหน่ำกระจายแล้วก็แอสซิสต์ได้ด้วยนะครับเยอะแยะมากมายให้กับทางเรดบูลซาบวกนะครับแต่ว่าข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับสโมสรพันธมิตรเนี่ยก็อย่างเอเบไลซิกก็น่าจะปาดหน้ากันไปดูเหมือนว่าพัสสันดาก้าน่าจะมุ่งหน้าไปเอเบไลซิกมากกว่านะครับก็มีโอกาสสูงมากๆนะครับรายงานจากสื่อสายตรงของซาวบวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะไม่พลาดนะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันครับเป็นข่าวเล่นกันออกมา จากสื่อ MEN นะครับก็คือสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับรายงานกันออกมาก็คือถ้าเกิด Manchester United เนี่ยพลาดการได้ตัวราฟาเอลวารานแนวรับของเรอัล มาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้แมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะหันไปคว้าตัวซามูเอล อุมติตี้แนวรับของบาร์เซโลนาโดยทันทีนะครับ ข่าวเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากมาย MEN รายงานสั้นๆประมาณนี้ครับเอาแบบเนื้อหาใจความสำคัญนะฮะซึ่งเขาก็บอกแหละว่าจริงๆซามูเอล อุมติตี้ก็เป็นเป้าหมายเดิมของแมนยูอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าหลังๆเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีข่าวเท่านั้นเองนะครับนะก็มันกับโอเล่ต้องการยกระดับแผงแนวรับให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ทั้งที่ก็มีแฮร์รี่แม็กไวร์ ลินเลิฟ ไบยี่อักเซลโตเซเบ้อยู่แล้วนะครับนะ ก็อาจจะหาในเรื่องของ เซนเตอร์ที่มีความแตกต่างหรือเปล่าหรือว่าคนที่มีคุณภาพมีประสบการณ์มากกว่านี้เข้ามานะครับอย่างที่เราได้ยินข่าวกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ